ายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้เรื่องขับรถประมาทนะคะ สัญญาณจากอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้ก็ ศาลก็มีคำพิพากษาไปแล้วเรียบร้อยแล้วทราบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
กรณีเบนซ์ชนฟอร์ด
อ๋อค่ะ
ที่พระนครศรีอยุธยาศาลตัดสินจำคุก5 ปีนะครับแล้วก็มีการชดใช้ค่าเสียหายกันเป็นที่พอใจละแต่ว่ายังไงก็ยังต้องโทษจำคุกเหตุที่ศาลลงโทษอย่างนั้นเพราะหนึ่งขับรถเร็วประการที่สองความเสียหายมันเกิดสูงมากเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวอย่างอุทาหรณ์ว่าจริงๆแล้วมันจะมีเหตุบรรเทาโทษในการชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็ใช่ว่า
ค่ะ
จะได้รับการรอการลงโทษเพราะบางทีคนที่ขับรถแล้วไปชนเขาแล้วก็นึกว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหานะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าอาการมันหนักเนี่ยนะครับแม้จะเบาโทษอย่างไรตอนนี้แม้จะบรรเทาโทษอย่างไรเนี่ยศาลก็ยังคงต้องลงโทษอยู่ดี
ค่ะ
เพราะถ้าเอาเพียงแค่ว่าบรรเทาโทษแล้วไม่ต้องติดเลยเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ถูกนะครับยิ่งในกรณีนี้คดีนี้ มีคนเสียชีวิตถึง2 คนเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นข้อสังเกตเป็นข้อเตือนใจว่าถ้ามีความเสียหายมากแม้จะชดใช้ค่าเสียหายอย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะต้องได้รับการรอการลงโทษเสมอไปนะครับก็ฝากเป็นข้อสังเกตให้กับคนที่ชอบขับรถเร็วชอบขับรถประมาทนะครับมิฉะนั้นแล้วก็จะไม่เข้าใจกันนึกว่าเร็วแล้วเดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหายประกันจ่ายเพิ่มนิดหน่อยแล้วเราไม่ต้องรับโทษคงไม่ใช่นะครับก็ฝากเป็นข้อเตือนใจเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณสนันมีคำถามไหมครับ
เข้ามาเยอะเลยค่ะอาจารย์นะคะ อาจจะทราบว่าเราจะไลฟ์ทาง
เอาเลย
Facebook ก็เลยมากันเยอะมากกว่าปกติ
ครับผม
เริ่มที่คุณนุกูลค่ะอาจารย์บอกว่าญาติเขาเนี่ยนะคะ ขับรถไปชนเสาไฟฟ้า แล้วปรากฏว่าต่อมาก็เสียชีวิตนะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายในการ
ครับ
ชนเสาไฟฟ้าครั้งนั้นด้วย เขาก็เลยสงสัยว่าก็คนขับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ
ยังจะต้องชดใช้อีกเหรอคะอาจารย์
ก็ชดใช้จะเอาเงินจากกองมรดกครับไม่ได้เอาจากคนอื่นนะเอาจากกองมรดกถ้ากรณีรถมีประกันบริษัทประกันก็เป็นผู้จ่ายเพราะว่าอย่าง
ค่ะ
ฝ่ายประมาทที่ทำทรัพย์ให้ทรัพย์สินคนอื่นเสียหาย
ค่ะ
บางคดีบางคนไม่เคยเห็นขับรถเนี่ยครับหนึ่งรถบรรทุกอย่างนี้ขับแล้วรถพลิกคว่ำนะครับอย่างรถบรรทุกอ้อยพลิกคว่ำที่ชัยภูมิแล้วไฟไหม้ แล้วถนนละลายกรมทางหลวงก็จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าของรถด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีคุณวิชัยกับอาจารย์บอกว่าขับรถแท็กซี่มีผู้โดยสารเรียกเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าพอผู้โดยสารบอกที่หมายก็รู้สึกว่ามันไกลสงสัยแก๊สจะไม่พอก็เลยบอกผู้โดยสารว่าระหว่างทางขออนุญาตแวะเติมแก๊สด้วยผู้โดยสารก็โอเคนะคะพอไปแวะเติมจริงๆปรากฏว่ารถรอคิวเยอะผู้โดยสารรอนานไม่พอใจก็เลยออกไปเรียกคันใหม่นะคะโชเฟอร์เขาก็ตกลงก็คิดว่าไม่มีอะไรปรากฏว่าวันต่อมา
ครับ
เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกติดต่อมาบอกว่ามีคนร้องเรียนคุณข้อหาปฏิเสธผู้โดยสารเจ้าหน้าที่ก็เรียกให้ไปคุยแล้วก็จะปรับนะซึ่งเขาบอกเขาก็พูดไม่ออกทั้งที่ความจริงก็มันเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เขาเล่ามาเนี่ยนะคะทีนี้จะทำยังไงในเมื่อผู้รับฟังเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าฟังความจากผู้โดยสารข้างเดียวอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับเนี่ยตรงนี้เรายังแก้ไม่ได้กรมการขนส่งเองก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้คือมองที่ประชาชนเป็นหลักแต่ประชาชนอีกข้างหนึ่งผู้ที่ได้รับผลเหมือนกันก็คือแท็กซี่นั่นแหละครับคำถามก็คือทำอย่างไรที่จะให้กรมการขนส่งฟัง ข้อแก้ตัวคืออย่างน้อยในการสอบสวนเนี่ยมันควรจะมีด้วยไหมว่าสอบสวนผู้เสียหายคนที่ร้องเรียนเนี่ยสอบสวนและบันทึกปากคำเขาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วสามารถที่จะเรียกมาคุยกันได้ไหมคือคงไม่ใช่ให้แท็กซี่เป็นคนที่ฝ่ายจะต้องไปชี้แจงอย่างเดียวชี้แจงโดยที่ไม่มีผู้กล่าวหาแค่รับทางโทรศัพท์เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเกิดจากการกลั่นแกล้งเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับผมเองไม่ค่อยอยากให้ยุให้ปฏิเสธแท็กซี่ปฏิเสธอ่ะพอปฏิเสธปั๊บเจ้าหน้าที่ของรัฐก็มักจะอย่างนู้นอย่างนี้จะเพิกถอนมั่งอะไรมั่งผมว่าจริงๆเนี่ยอยากให้ระมัดระวังฝากไปถึงเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งถ้าเขาปฏิเสธก็ต้องมีการสอบสวนให้ชัดแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปลงโทษเขาเลยแล้วเขาบันทึกโทรศัพท์เอาไว้ผมบอกเลยเนี่ยเวอร์ชัน4ไม่ใช่กลางวันคุณนันก็พูดเวอร์ชัน4อาชญากรรมเนี่ยถ้าเขาบันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วเขาไปฟ้องคดีปราบปรามการทุจริตว่าถูกบังคับขู่เข็ญให้รับสารภาพวันนั้นนะเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเหนื่อย ก็อยากจะฝากถึงกรมการขนส่งปรับปรุงวิธีการคนที่แจ้งชื่ออะไรบันทึกเทปไปได้ไหมแล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ
นะครับเผื่อมีเหตุจำเป็น ก็ อำนวยความสะดวกกับผู้ที่กล่าวหาก็คือว่าไปสอบเขาถึงที่เลยก็ได้อย่าให้เขามาส่วนที่ก็มาจะได้ชี้แจงตรงกันบันทึกน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
ค่ะท่านต่อไปคุณพีรยุทธ์ค่ะอาจารย์บอกว่าได้รับที่ดินมรดกในส่วนของคุณพ่อจากคุณปู่ก็คือคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าที่ดินผืนนั้นเนี่ยคุณอาเขาทำมาหากินอยู่ตรงนั้นมาเป็นเวลา10
ครับ
ปีแล้วก็ไปเจรจาขอให้ออกเขาก็ไม่ยอมออกก็เลยปรึกษามาว่าเราจะทำยังไงได้บ้างอะค่ะอาจารย์
ครับ ก็อันดับแรกก็ฟ้องขับไล่ถ้าเรารับมรดกแล้วเราก็มีหนังสือแจ้งฟ้องขับไล่การที่เรามีหนังสือแจ้งขับไล่หรือการฟ้องขับไล่ก่อนเนี่ยเท่ากับเรายังแสดงความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปครอบครองจะอ้างเหตุว่าเฮ้ยฉันอยู่มานาน10 ปีเกินกว่า10 ปีแล้วได้มันไม่ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่มาเกิน10 ปีนี้ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลก่อนถึงจะมีสิทธิ์ครับ
ค่ะ ท่านต่อไปนี่ก็เป็นสามีภรรยาที่งงๆอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์คุณชาวลิตนะคะบอกว่าอยู่กับภรรยาจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยอยู่กันมา10
ครับ
ปี นะล่าสุดภรรยาเสียชีวิตนะสิ่งที่ทำให้งงก็คือว่าทรัพย์สินที่สร้างร่วมกันมาเนี่ยนะคะเพิ่งมาทราบตอนภรรยาเสียชีวิตว่าเธอได้โอนไปเป็นชื่อของคุณแม่เธอแล้วก็ญาติเธอหมดแล้วโดยที่เขาไม่ทราบเรื่องเลยนะคะไม่รู้ว่าแอบเคืองอะไรสามีก็เลยปรึกษามาว่าแบบนี้ ยังจะมีสิทธิ์ทำอะไรได้ไหมคะอาจารย์โอนไปหมดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
คือโอนไปเป็นของคุณแม่และคุณแม่จำหน่ายหมดหรือยัง
คุณแม่จำหน่ายหรือยังอันนี้ไม่ได้บอกค่ะอาจารย์
ถ้าคุณแม่ไม่จำหน่ายนะครับก็ลองคุยกับคุณแม่แม่ยายดูว่าอย่างเงี้ย ระหว่างสมรสซื้อมาร่วมกันเนี่ย เราแต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจริงๆแล้วทรัพย์สินที่ได้มาร่วมกันในระหว่างที่เป็นสามีภรรยาแม้จะใส่ชื่อคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็ใช่ว่าจะเป็นสิทธิ์ขาดเพราะฉะนั้นก็ควรจะคืน ตามส่วนให้เขาแต่ถ้าไม่คืนให้เนี่ยก็ฟ้องร้องได้แต่อย่างว่านะเขาไม่อยากแนะนำให้ลูกเขยไปฟ้องแม่ยายอีกครับคุยกันก่อนแล้วกันมีโอกาสคืนกันได้ก็คืนกันจะดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณพีระนะคะอันนี้ก็ต่อเนื่องจากที่มีผู้ฟังแจ้งมาในรายการนะคะเขาสงสัยว่า รถที่ไปจอดขวางการจราจรนะคะแล้วเจ้าของรถเนี่ยไปเอาไอ้ที่คือลักษณะมันคล้ายกับที่ล็อกล้อของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่าเป็นแบบทำเลียนแบบแล้วเอามาล็อกล้อตัวเองเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสงสัยว่าพฤติกรรมแบบนี้ค่ะอาจารย์มีความผิดยังไงบ้างอะคะ
โอ้ก็จริงๆก็ความผิดการเดินคือขัดขวางการจราจรขัดขวางไอ้กีดขวางการจราจรทีนี้มันอยู่ที่ว่าความฉลาดของเจ้าพนักงานจะดูรู้ไหมว่าอันนี้ของตัวเองหรือของชาวบ้านเขา
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ของตัวเองก็ล็อกซ้ำเข้าไปก็ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ คุณถนัดบอกว่าเลิกกับภรรยาได้เป็น10 ปีแล้วแต่ว่าไม่ได้หย่ากันแล้วก็ตอนนี้ภรรยาไปมีครอบครัวใหม่เป็นชาวต่างชาติย้ายไปอยู่ต่างประเทศนานแล้วด้วยเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเขาต้องการจะหย่ากับภรรยาจะทำยังไงเพราะว่าอดีตภรรยาก็ไม่ยอมกลับมาหย่าให้อะค่ะอาจารย์
ครับ ก็ฟ้องศาลตามปกติครับดูทะเบียนบ้านเขาอยู่ที่ไหนแล้วฟ้องหย่า เสร็จแล้วถ้าเขาไม่มาเนี่ยเราก็ทำคดีฝ่ายเดียวก็ชนะอยู่แล้วครับ
ค่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมอีกหน่อยคือเขาบอกว่าตอนจดทะเบียนสมรสเนี่ยเขาจดที่จังหวัดศรีสะเกษถ้าหากว่าจะไปดำเนินการเรื่องฟ้องหย่าเนี่ยต้องที่ศรีสะเกษไหมคะหรือว่าที่ไหนคะอาจารย์
ไม่จำเป็นครับหย่าในภูมิลำเนาที่เราอยู่ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็คุณชมพันธ์บอกว่าอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง บ้านข้างๆเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศน่าจะประมาณร่วม4 ปี ปรากฏว่าต้นไม้หญ้ามันรกไปหมดเลย แล้วก็พาดเข้ามาในบ้านของเธอ ก็เลยแจ้งนิติบุคคลหมู่บ้าน แต่ว่านิติบุคคลก็ไม่มาดำเนินการอะไรให้ เพียงแต่ว่า ทำเอกสารเตือน <laughs> แล้วไปติดหน้าบ้าน ซึ่งเจ้าของบ้านก็อยู่ต่างประเทศนะคะนะเขาก็เลยสงสัยว่า
ครับ
นะถ้าแบบนี้เขาจะจ้างคนเข้าไปตัด มันจะมีปัญหาอะไรไหม หรือว่าต้องไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจก่อนแล้วเข้าไปตัดดีคะอาจารย์
ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับตัดได้แต่ว่าอย่าลุกเข้าไปในบ้านเขาเยอะตัดเฉพาะส่วนที่เขาเกินมาในบ้านเราดีกว่านะครับอันนั้นไม่มีปัญหาก็ตัดได้มีประกาศแจ้งไว้หน้าที่หน้าบ้านเขาแล้วก็ให้ระยะเวลาถ้าเขาไม่อยู่ก็ถือว่าทราบแล้วแต่ถ้าอยากให้ชัวร์กว่านั้นให้มั่นใจเพื่อจะได้ไม่มีปัญหามากนะก็ไปลงประจำวันไว้หน่อยก็ดีครับว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่จึงเข้าไปตัดเพื่อป้องกันปัญหาข้อหาบุกรุกครับ
ค่ะ ค่ะ คุณประวิทย์นะคะสงสัยเรื่องคดีทนายโกงเงินเด็กค่ะอาจารย์บอกว่า นะได้ตัวมาแต่ไม่มีเงินใช้คืน ไม่มีทรัพย์สินให้ยึด อย่างเนี้ยกฎหมายจะทำอะไรกับคนทำผิดที่รู้วิธีการหลบเลี่ยงกฎหมายล่ะคะอาจารย์
คงหลบเลี่ยงไม่ได้หรอกครับคือตอนนี้มันเป็นคดีอาญาอยู่แต่เดิมเนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้แล้วนะครับพอแจ้งความแล้วก็ปรากฏว่า ทนายคนนี้ก็ไปบอกให้เขาถอนคำร้องทุกข์บอกว่าตกลงจะให้
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่ออกรายการเนี่ยผมก็บอกไอ้การตกลงอย่างเงี้ยมันเป็นการตกลงเพื่อ ให้ถอนแจ้งความดังนั้นไอ้การตกลงที่บอกให้ถอนคำร้องทุกข์จริงๆไม่ชอบตำรวจเขาเลยรื้อคดีขึ้นมาใหม่ก็ยังเป็นคดีอาญาอยู่ครับ
ค่ะ
ยิ่งถ้าได้ความว่าทนายเป็นผู้กระทำความผิดเองเนี่ยโทษก็จะหนักครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้เบาก็ต้องหาทางหาทรัพย์สินมาชำระหนี้ถ้าไม่ชำระหนี้ก็ติดคุกไปแล้วเวลาอัยการก็ฟ้องเนี่ยเขาจะให้คืนหรือใช้ราคาทรัพย์อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตามยึดทรัพย์ภายใน10 ปีเนี่ยถ้ายังมีอยู่เราก็ยึดมาได้ครับผม
ค่ะ ท่านต่อไปคุณวีรพลบอกว่าเป็นผู้ปกครองของ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีการรับน้องแบบพิสดารไม่สร้างสรรค์กันนะคะ คุณวีรพลปรึกษามาว่า
ครับ
นะกรณีแบบนี้เราในฐานะผู้ปกครองนะคะ สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีกับพวกรุ่นพี่ที่ไม่มีความรับผิดชอบพวกนี้ได้หรือเปล่าข้อหาอะไรคะอาจารย์
เครื่องเป็นข้อหาที่มันรุนแรงมันก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับการให้กินของที่ไม่เหมาะสมหรือการทำเกินกว่าการประเพณีปกติเนี่ยมันเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แจ้งความดำเนินคดีได้ครับ
ค่ะอันนี้ผู้ปกครองไปแจ้งเองหรือว่าตัวเด็กไปแจ้งคะอาจารย์
ได้ครับผู้ปกครองแจ้งได้
ได้เหมือนกัน
ถ้านักศึกษาคนนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็คุณสมภพบอกว่าน้องสาวได้สามีเป็นชาวสเปน นะถ้า
ครับ
ต้องการจะจดทะเบียนสมรสในประเทศไทยเนี่ยไม่ทราบได้ไหมคะขั้นตอนเป็นยังไงขอคำแนะนำจากอาจารย์ด้วยค่ะ
ทำได้ครับแต่ว่าสามีก็ต้องมีหนังสือรับรองว่าไม่เคยมีขณะนี้ไม่ได้มีทะเบียนสมรสที่ในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปเอาหนังสือรับรองมาจากสถานทูต
ค่ะ
ของเขาก่อน สถานประเทศไทยจึงมาจดให้หรือไม่ก็จดที่สถานทูตเขาก็ต้องไปดูกันตรงนั้นแหละครับเพราะทุกประเทศก็เหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสซ้อนไม่ได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ คุณนิคมบอกว่าเขามีอพาร์ตเมนต์ให้คนอื่นเช่า ในสัญญาของการเช่าเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ระบุเรื่องระยะเวลาการผิดนัดค่าเช่านะปรากฏว่าเจอผู้เช่ารายหนึ่งไม่ได้จ่ายค่าเช่ามา2 เดือนแล้วกลับไปอยู่ต่างจังหวัดพยายามจะติดต่อก็ติดต่อไม่ได้ทีนี้เขาก็เสียโอกาสในการที่จะเก็บค่าเช่านะคะก็เลยสงสัยว่า
ครับ ครับ
ถ้าเขาเอากุญแจสำรองเข้าไปขนของออกจากห้องหรือว่าเอาของไปยึดไว้ก่อนเนี่ยไม่ทราบจะได้ไหมคะหรือควรจะทำยังไงดีอะคะอาจารย์
คือครับคือผู้เช่านี่มีสิทธิ์นะผู้ให้เช่าหรือเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยมีสิทธิ์จะตรวจทรัพย์สินของทรัพย์สินที่ให้เช่าแต่ต้องระมัดระวังเข้าไปถ้าเอาของของเขาออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาเรื่องอย่างอื่น นะครับและถ้าเข้าไปบ่อยเกินไปหรือเป็นล็อกกุญแจมันก็จะกลายเป็นความผิดข้อหาบุกรุกได้ดังนั้นเวลาจะดำเนินการอย่างนี้จะเข้าไปตรวจทรัพย์สินแนะนำว่าต้องมีพยานร่วมไปด้วยอาจจะชวนเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมไปแล้วเวลาการตรวจทรัพย์สินยังอยู่โอเคก็ว่ากันไปส่วนการค่าเช่าก็มีหนังสือทวงถามไปได้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณก่อเกียรติบอกว่าแถวบ้านเขามีการปล่อยเงินกู้นอกระบบแบบใหม่จากเดิมให้เป็นเงินสดแล้วเก็บรายวันตอนนี้ไม่ทำอย่างนั้นค่ะอาจารย์ปรากฏว่าทำเป็นสัญญาเช่าซื้อทองคำแล้วก็จ่ายรายวันรวมต้นรวมดอกแล้วก็เป็นเท่าตัวเหมือนเดิมนะคะเขาก็เลยสงสัยว่าการเช่าซื้อเนี่ยกฎหมายกำหนดดอกเบี้ยไว้เท่าไหร่แล้วก็การกู้รูปแบบนี้เอาเข้าจริงมันผิดกฎหมายหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับ เอาโอเคแหมมันฉลาดจริงๆในรายการนี้
ค่ะ
ครับคือการกำหนดเช่าซื้อเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยครับการเช่าซื้อในกำหนดราคาที่ต้องชำระคือค่าเช่าบวกกับราคาสินค้า ทีนี้มันอาจจะดอกเบี้ยเกินก็ได้ดอกเบี้ยเกินกว่า15%ก็ได้แสดงว่าคนทำเนี่ยมีความรอบรู้ทางด้านกฎหมายพอสมควรแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันถ้ามันไม่มีทองคำมาให้ในสัญญาเช่าซื้อนี้ก็น่าจะเป็นโมฆะครับเป็นปัญหาว่าเราพิสูจน์ได้ไหมหรือได้มาแต่เงินอันนี้ต้องพิสูจน์ตรงนี้ครับถ้าได้มาแต่เงินก็ไม่ใช่สัญญาเช่าซื้อครับ
ค่ะแล้วก็ทาง SMS ก็มีคุณโชตินะคะติดตาม ข่าวเรื่องท่านสิริชัย อดีตประธานศาลอุทธรณ์นะคะ
ครับ
นะก็ถามมาบอกว่าความคิดเห็นอาจารย์ต่อข่าวนี้ไม่ทราบอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
คืออันนี้เป็นเรื่องภายในของตุลาการเขานะครับว่าเขาจะมีภายในอะไรยังไงเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าถามว่ามันเคยมีการข้ามกันไหมเคยเหมือนกันครับสมัยก่อนเคยมีฟ้าผ่าที่ศาลฎีศาลอาญาสมัยอยู่หลวงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เคยมีคนที่ควรจะได้เป็นกับไม่ได้เป็นอันนั้นก็อยู่ที่การพิจารณาของคณะกรรมการตุลาการครับเราก็คงไม่สามารถที่จะก้าวล่วง ดุลพินิจตรงนั้นก็ได้ครับ
ค่ะแล้วก็คุณยานพัฒน์ก็สอบถามอาจารย์ว่า กรณีที่เจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงว่ายังไม่สามารถส่งเอกสารให้อัยการได้เพราะว่ามี33หน้าและยังแปลไม่เสร็จเรื่องลูกชายกระทิงแดงนะคะตรงนี้เขาถามว่า มันตกลงมันยังไงอาจารย์เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยดีกับ
คือจริงๆไม่แหละครับผมฟังท่านผบชน.พูดแล้ว
เหตุผล ค่ะ
ก็ตั้งข้อสังเกตจริงๆก็ต้องแปลคือต้องแปลสำนวนการสอบสวนมาเพื่อเราจะส่งไปที่ในที่ที่ประเทศที่เขาอยู่นะครับทีนี้ถ้าย้อนกลับไปนะผมไม่ได้ว่าอะไรใครแต่เราลองนึกดูก็เห็นตำรวจรับนักเรียนนักสุภาพสตรีที่หนึ่งจบจากต่างประเทศเห็นบอกมีความรู้ดี
ค่ะ
ก็มันก็น่าจะแปลได้นะคนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จบที่ มีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษนี่ก็มีเยอะพอสมควรผมว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรอกครับแต่ท่านผบชน.พูดมาก็ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวท่านเอาคงดำเนินการให้นะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายฝากเข้ามาว่าคดีเช็คเนี่ยนะคะไม่ทราบอายุความกี่ปีคะอาจารย์
คดีไหนนะครับ
เช็คค่ะเกี่ยวกับเรื่องเช็คค่ะ
เอาเช็คอายุความต้องแจ้งความร้องทุกข์ภายใน3 เดือน
3 เดือนนะคะ
แล้วต้องฟ้องให้ทันภายใน5 ปีต้องแจ้งความร้องทุกข์ก่อนครับภายใน3 เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็ฟ้องภายใน5 ปีก็ดำเนินคดีต่อได้ครับ
ค่ะนะวันนี้ที่เข้ามาทาง Facebook นี่นอกจากคำถาม15คำถามแล้วทีมงานบอกว่ามีสวัสดีทักทายอาจารย์เข้ามาจำนวนมากพอสมควรทีเดียวค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ทันได้ดูเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องดูมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวะดีๆผมว่าก็ดีนะอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกคุณนันอยู่นิดนึงที่ผมบอกคุณนันพูดถึง Thailand Version 4ก็คือพรีเซนเตอร์เนี่ย
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
มันใช้เทคโนโลยีในการหลอกลวงคนได้มากขึ้นอันนี้เหมือนกันนะครับแต่นี่จะเป็นเรื่องดีๆกลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีไปอีกแล้ว
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพรุ่งนี้ก็คุยกันใหม่และสัปดาห์หน้าค่อยสดอีกรอบหรือต่อไปจะสดตลอดครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะยังเดี๋ยวขอทีมงานพิจารณาก่อนนะคะอาจารย์
โอเคครับผมวันนี้ถ้างั้นวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด